สวัสดีครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่แคมป์ของริมแม่น้ำโขงฝั่งนครเวียงจันทน์นะครับ ฝั่งตรงกันข้ามคืออำเภอศรีเชียงใหม่ครับ บรรยากาศยามเย็นริมโขงครับ ตลาดมืดแคมป์ของครับ แคมป์ของหน้าอนุสาวรีย์พระเจ้าอนุวงศ์ครับ มีโอกาสมาเดินเล่นริมแม่น้ำโขงแคมป์ของนครเวียงจันทน์นะครับ มาเจอร้านอาหารข้างของครับ
ความรักเป็นเหมือนเส้นทาง
ที่นี่นครเวียงจันทน์ครับ สปป.ลาว ยินดีต้อนรับครับ สวัสดีครับ